สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาเมษในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละเราลองไปนะคะ อัปเดตสถานการณ์กัน ก่อนอื่นเราไปเช็ค energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดให้กับชาวเมษก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้ชาวเมษเป็นอย่างไรกันบ้าง energy นะคะ Two of Pentacles Eight of Pentacles Ten of Wands Five of Pentacles และ Two of Swords นะคะ เป็น energy ของการรู้สึกมีความลังเลนะคะ มีความอยากตัดสินใจเนาะ คุณอาจจะมีลักษณะของการเดี๋ยวก็อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวก็อยากจะหยุด เป็นลักษณะเดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังอะไรแบบนั้นนะคะ ยังการตัดสินใจยังไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นะคะ Two of Pentacles แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณพยายามกับความสัมพันธ์นี้มามากพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับมันพอสมควรเลย Ten of Wands นะคะ เหมือนกับเป็นอะไรที่เราทุ่มเทนะคะ เราทุ่มเทอยู่คนเดียวโดยที่เรามีความรู้สึกว่าเราเหนื่อย แล้วมันอยากจะหยุดพักนั่นเองนะคะ Two of Swords คุณอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของการสื่อสารหรือแม้แต่ในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ คุณก็ยังคงจะตัดสินใจไม่ได้อย่างเด็ดขาดแน่นอนสักเท่าไหร่ แต่คุณก็เหมือนกับพยายามที่จะ ให้ความพยายามกับมันอย่างเต็มที่แล้วนะคะที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ แต่ความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนยังมีปัญหาหรือแม้แต่เรามีความรู้สึกว่า Five of Pentacles นะคะ conscious consciousness of lack เนี่ยคือหมายถึงว่าเรารู้สึกถึงความขาดแคลนบางอย่างนะคะในจิตใจ เช่นอาจจะรู้สึกเศร้าหมอง รู้สึกว่าเราวิ่งไล่ตามกับความรักนี้มากเกินไปนะคะ แต่ว่า ไม่ได้รับอะไรกลับมา หรือว่าเรามีความรู้สึกว่า เราถูกทอดทิ้งนะคะ ให้อยู่คนเดียว อยู่ทอดทิ้งกับความเหงา ความเศร้า ความเหน็บหนาวต่างๆ นั่นเองนะคะ นี่ก็คือใน energy เนาะ แต่ว่า อันนี้ก็ Ten of Wands นะคะ ในไพ่สถานการณ์ก็มี Ten of Wands ด้วยนะคะ คุณเหนื่อยก็จริงนะ แต่เหมือนคุณก็ ก็ยังอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้เนาะ อาจจะไปแบบเหนื่อยๆนั่นเอง โอเค ทีนี้เราลองไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างว่า เขาเป็นอย่างไรนะคะในช่วงนี้ เขาคนนั้นของชาวเมษนะคะ energy ของเขาเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิด Eight of Swords โอ้เขาก็รู้สึกค่อนข้างจะอึดอัดนะคะ <coughs> เป็นอะไรที่หาทางออกไม่เจอเหมือนกันนะคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง Nine of Wands Nine of Wands มี energy ของธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู Two of Cups แล้วก็ Four of Swords นั่นเองนะคะ <coughs> เขาอาจจะแบบเหมือน สถานการณ์บีบบังคับนะคะ ให้เขารู้สึกถึง ความอึดอัด นะคะ อึดอัดที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขกับสถานการณ์นี้ได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงไอ้ปัญหาเก่าๆ ปัญหาที่เคยค้างค้างนะคะ หมักหมมอะไรต่างๆ มันก็ยังหาทางแก้ไม่ได้อยู่นั่นเองนะคะ แล้วมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาติดกับ อยู่กับปัญหานะคะ วนเวียนอยู่อย่างนั้น เขาอาจจะแบบมีความรู้สึกว่าเอออยากจะ ปิดกั้นหัวใจตัวเองเหมือนกันนะคะ หรือว่าสร้างกำแพงใส่คุณอะไรแบบนี้ คุณกับเขาอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อความหวาดระแวง ความไม่เชื่อใจนะคะ หึงหวงหรืออะไรแบบนี้ เขาก็รู้สึกเหนื่อยกับเหตุการณ์ตรงนั้นเหมือนกันนะคะ เอาเป็นตัวตนจริงๆของเขาจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์นะ Nine of Wands นะคะ เอ่อ เป็นคนที่กล้าลุยอะไรแบบนี้ แต่ว่าเขาก็อาจจะใจร้อนอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ คนอาจจะมองว่าเขามีความเจ้าชู้ด้วยก็ได้นะ แต่ทีนี้เนี่ยความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเนี่ยสีก็เป็นสองถ้วยนะคะ เขาก็มีความรู้สึกว่าเออเขาเขาก็ยังรักคุณแหละ ถึงแม้แม้จะมีปัญหาอะไรที่มันหาทางออกไม่เจอก็ตาม แต่มันก็ยังมีความรักอยู่นะคะ Four of Swords เขาอาจจะมีการนิ่งเงียบใส่คุณได้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวหรือว่าไปนั่งพักเพื่อที่จะคิดนะคะ หาทางออกเกี่ยวกับปัญหานี้ให้ได้ นั่นเองนะคะ เอาละนี่ก็คือใน energy ของเขา ต่อไปเราจะไปดูนะคะ ภาพสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ ภาพสถานการณ์หลักมาอยู่ที่ Knight of Swords นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อ่า มันมีในเรื่องของเอ่อความมีอารมณ์ร้อนใส่กันนะ คุณอาจจะปะทะกันมาแล้ว หรือว่าในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของคำพูดนะคะ ที่อาจจะมีการพูดจานะคะ พูดจาไม่ดีใส่กันนะ กระทบกัน ประชดประชันอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันมีเต็มไปด้วยความโกรธเนาะ อาจจะมีเรื่องของเอ่อ การที่ทำให้คำพูดต่างๆเหล่านี้ได้ไปทำร้ายนะคะ จิตใจของอีกคนหนึ่งนั่นเอง ทีนี้ในสถานการณ์ของความรักนี้ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง คุณพยายามที่จะเอ่อ เหมือนคุณมีความรู้สึกว่ามีเขาก็เหมือนไม่มีนะ อืม คุณอาจจะได้ต่อสู้อยู่กับตัวเองตามลำพังอะไรต่างๆนานานะคะ พยายามที่จะ เอ่อแบกรับปัญหาต่างๆนะคะ หรือว่าเอ่อ พยายามที่จะ ทำให้ดีที่สุดอะนะคะ ทุ่มเทเกี่ยวกับความรักแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าเออมันก็ยังไม่ค่อยเติมเต็มสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คุณอาจจะเลยไปมุ่งโฟกัสเรื่องของโอเคการงานการเงินก็แล้วกัน นะคะ เหมือนกับแบบว่าเออเราก็ต้องต้องต่อสู้ต้องทำงานนะคะ เพื่อความ สุขความสำเร็จของเรานั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีในลักษณะของเอ่อมีในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มีการปรับความเข้าใจกันมาเป็นระยะระยะแล้วอะไรแบบนี้นะคะ Temperance อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธนูนั่นเอง ก็อาจจะมีลักษณะของการ on off ในความสัมพันธ์นะคะ มามาหายหายแล้วก็เป็นลักษณะที่เอ่อเดี๋ยวก็ มีการคืนดีกันอะไรแบบนี้นะคะ มีการขอโอกาสให้โอกาสกันหลายครั้งแล้วนะคะ judgment ในความสัมพันธ์นี้เนาะ จนคนรู้สึกค่อนข้างปลงแล้วนะคะ ปลงแล้วก็อาจจะปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตาหรืออะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็ บางครั้งก็อาจจะอยากจะ ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ จากความสัมพันธ์นี้เลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าในช่วงเนี้ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ คุณอาจจะต้องเอ่อมีความรู้สึกถึงทั้งเหนื่อยแล้วก็ทั้งมีอะไรที่มันทำให้เราเสียใจเหมือนกัน นะคะ อย่างเช่นอย่างสิบดาบเจ็ดดาบเนี่ยนะคะสิบเจ็ดดาบไปอยู่ในตำแหน่งของเขาด้วย เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเขาอยากจะหลีกหนีนะคะ หลีกเล้นจากความสัมพันธ์นี้อะไรทำให้คุณรู้สึกถึงความเศร้าเสียใจนะคะ แล้วรวมไปถึงว่าคุณมีความรู้สึกว่าเขามีอะไรลับหลังหรือเปล่าทำอะไรที่เป็นปิดบังซ่อนเร้น นะคะ หรือว่าไม่ได้พูดความจริง ไม่ได้บอกความจริงจนทำให้คุณรู้สึกเหมือนเฮ้ยเราถูกแทงข้างหลังเลยอะไรแบบนั้นนะคะ ก็เป็น energy ของเอ่อความเสียใจนะคะ ที่คุณอยากจะจบปัญหาตรงนี้ให้มันจบสิ้นไปนั่นเองนะคะ แต่คุณก็ยังมีความรักอยู่เนาะ แต่ตอนนี้คุณมาให้ความรักกับตัวเองมากขึ้นนะคะ Ace of Cups พยายามที่จะเติมเต็มตัวเองให้สมบูรณ์ขึ้นมานะคะ เริ่มต้น กับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่โอเคดีนะคะ ในในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็เหมือนกับเราได้หันมานะคะ ในการที่จะรักตัวเองมากขึ้นนะคะ เลือกทำ ในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขมากขึ้นนั่นเอง และยังแอบมีคนเข้ามาให้ความสนใจคุณด้วยนะคะ อยากที่จะมาเริ่มต้นในความรักกับคุณนั่นเองนะ แต่ก็ยังไม่แน่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร เพราะช่วงนี้คุณเป็นในเรื่องของการที่ยังตัดสินใจไม่ค่อยได้นะคะ ยังลังเลอยู่กับปัญหาต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลนะนะ คุณอาจจะแบบ อืม เลือกที่จะ ไปต่อกับ ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันมันเหนื่อยและหนักตรงนี้นะคะ แต่เหมือนกับว่าโอเค เมื่อมีการขอโอกาสให้โอกาส เราก็ให้โอกาสไปอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ยังจะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่เหนื่อย แต่เราก็ยังแอบเห็นมีอะไรบางอย่างที่มันแบบกำลังที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่เหมือนกัน เอาล่ะนี่ก็คือนะคะในสถานการณ์ของ ชาวเมษนั่นเอง ต่อไปเราไปดูนะคะโมเมนต์สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับชาวเมษในช่วงนี้มีอะไรบ้างนะคะ ภาพเหตุการณ์โมเมนต์สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับชาวเมษคืออะไรเอ่ย ภาพเหตุการณ์โมเมนต์สำคัญนะคะ ชอบออกมาหลายใบนะจริงแล้วเราต้องการหนึ่งใบ ความไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่นะคะ คุณดู การที่แบบ ผู้หญิงคนนี้เนาะมองคนนี้นะคะ ที่ใส่หน้ากากด้วยนะคะ ด้วยความเคลือบแคลงระแวงสงสัย อาจจะไม่ไว้วางใจว่าเออเขาเขาเอ่อ เข้ามา มีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ หรือว่าเราจะ เชื่อใจเขาได้มากแค่ไหนนั่นเองนะคะ ยังมีอยู่ในเรื่องของความสงสัยตรงนี้ แต่เขาก็พยายามที่จะทำดีกับเราอะไรแบบนั้นนะคะ มีฝ่ายหนึ่งที่แบบเออพยายามที่เขาจะเข้ามาทำดี เพราะว่ามีความรู้สึกว่าสองคนเนี้ยนะคะ ยังไงก็เป็นเหมือนคนที่รู้ใจกันนะ นะคะ แบบเหมือนกับมองตาแล้วรู้ใจรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่ง นะต้องการอะไรนะคะ มันเคยแบบเหมือนมีการปฏิบัติที่ดีต่อกันนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็เหมือนอีกคนนึงจะจะเข้ามาเอาเอาเอาใจด้วยนะคะ พยายามที่จะปฏิบัติ ดูแลให้ความ อะไรล่ะ อบอุ่นห่วงใยที่ดีนะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเหมือนยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ พยายามที่จะแบบอาจจะด้วยความไม่ไว้วางใจก็ได้นะคะ ทำให้รู้สึกถึงความเฉยนิ่ง นะในความสัมพันธ์นี้อยู่นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปดูข้อความในใจของเขาคนนั้นกัน ว่าเขาคนนั้นมีข้อความอะไรนะคะ ที่อยู่ในใจ ที่ <coughs> อยาก จะบอกกับชาวเมษ <coughs> นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกก็คือ My inner child feel insecure and not good enough เขารู้สึกว่าเขายังดีไม่พอเนาะหรือว่ามีปมประเด็นในวัยเด็กอะไรก็ตาม นะคะ I have a hard time being valuable แล้วเขาก็อยู่ในความเสียใจด้วยนะ ปัญหาร้อยแปด รวมทั้งปัญหาถาโถมในชีวิตเขาพอสมควรในช่วงนี้ I can't tell you I love you เขาบอกไม่ได้ว่าเขารักคุณเนาะหรือว่าช่วงนี้เขาค่อนข้างจะ ไม่ค่อยได้บอกรักคุณเท่าไหร่มีเหตุผลของเขาอยู่เหมือนกัน Painful memories keep keep haunting me นะคะ เขามีในเรื่องราวของความทรงจำอันเก่าๆที่ยังเจ็บปวด นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคนเก่าหรือแม้แต่กับคุณก็ตามนะ มันก็เป็นความเจ็บปวดที่ยังทิ่มแทงใจเขานั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูนะคะว่า hidden truth มีความลับนะคะ มีความจริงอะไรที่ซ่อนไว้ในใจเขานั่นเองนะคะ เขามีความลับอะไรที่ซ่อนไว้อยู่ในหัวใจบ้างหรือเปล่าเอ่ย I remember every detail of that day เขายังจำนะคะ รายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นกับ ระหว่างคุณกับเขาในวันนั้นได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว The timing just wasn't right for us นะคะ แต่เขามีความรู้สึกว่า มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะในในเรื่องของคุณกับเขาในช่วงนี้นะที่จะมีการลงตัวหรืออะไรพวกนี้นะคะ อาจจะยังไม่ใช่เวลาสำหรับพวกคุณนั่นเอง นั่นคือความรู้สึกเขา You were the best thing in my life แต่คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขานะคะ เป็นคนที่ดีที่สุดที่เขาเคยมีมาเลยนั่นเอง I will wait for a sign from you เอาละช่วงนิ่งเงียบนะคะ เขารอสัญญาณจากคุณนะคะ รอสัญญาณที่คุณจะให้โอกาส รอสัญญาณที่คุณจะ ส่งให้เขาได้ส่งมอบอะไรมาให้คุณนั่นเอง I feel you leaving me behind เขาก็รู้สึกเหมือนเขาโดนคุณทอดทิ้ง ให้อยู่คนเดียวเหมือนกันนะคะ หรือว่าคุณแบบลักษณะที่ไม่ค่อยได้ สนใจเขานะคะ แล้วเขาถูกเหมือนถูกทอดทิ้งนะให้อยู่คนเดียวนั่นเอง เอาล่ะ ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าเส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้ของชาวเมษคืออะไร เส้นทางแห่งความรักของชาวเมษในช่วงนี้นะคะ Full of tears มันเคยเต็มไปด้วยรอยคราบน้ำตาเนาะ มีคนร้องไห้ ในความสัมพันธ์นี้ almost killed by guilty ส่วนอีกคนก็รู้สึกถึงความ เสียใจนะคะ ความรู้สึกผิดนั่นเอง นะ มีการขอในเรื่องของ พื้นที่ส่วนตัวด้วยนะคะ แบบขอห่างสักพัก ขอพื้นที่ส่วนตัว ขอได้อยู่กับตัวเองอะไรแบบนี้นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์กัน ลักษณะความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษในช่วงนี้มีอะไร อ๋อ sudden separation อาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบเหมือนจู่ๆก็ห่างหาย จู่ๆก็เลิกรานะคะ จู่ๆก็เกิดปัญหา ปุบปับฉับพลัน กระทันหัน แยกจากกันไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว breaking the chain ลักษณะความสัมพันธ์เหมือนต้อง พยายามที่จะทลายนะคะ กำแพงอุปสรรคต่างๆให้ได้นะคะ เอาละเหมือนจะมีการที่ ขอโอกาสให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้โอกาส ให้อภัยแล้วก็ลืมกับเหตุการณ์ที่มันไม่ดีต่างๆนั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับจะมีการให้อภัยกันคืนดีกันนะในความสัมพันธ์นี้ ต่อไปนะคะเราไปดู คำแนะนำจาก Angel ที่จะให้นะคะก็บอกว่าอะไรอู้ True Love เป็นความรักแท้นะ ความสัมพันธ์เนี้ย Flirt และ give your relationship a chance นี่ไงมีการให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาคืนดีกลับมาแบบเริ่มต้นพูดคุยกันใหม่อะไรแบบนั้นเนาะเอาละถ้าหากว่า <coughs> คุณเชื่อนะคะว่าความรักครั้งนี้มันเป็นรักแท้เนาะที่สามารถที่จะเริ่มต้นกันใหม่ได้ ถามว่าให้โอกาสอีกดีไหม ก็ลองให้ดูนะคะ ถ้าหากว่ามันไม่แบบหนักหนาสาหัสนะคะ ในเรื่องของสิบดาบตรงนี้มันก็แล้วแต่บางคนเนาะบางคนเราอาจจะรู้สึกว่ามันสาหัสมากสำหรับตัวเรา อันนี้เราก็ลองกลับมาดูว่าเออสองคนนะคะ บางทีมันก็เกิดจากคนสองคนนะในเรื่องของความเสียใจ นะคะเรื่องของว่าใครทำผิดหรือ ไม่ได้ทำผิดอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นคนสองคนที่ มันทำให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นมาก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกมันไม่ไหวจริงๆ ตรงนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะพิจารณานั่นเองนะ แต่ไพ่ก็บอกว่าเออลองให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะคะเราไปดูว่า ข้อคิดที่จะให้กับ ชาวเมษนะคะคืออะไรในความสัมพันธ์นี้ สำหรับข้อคิดนะคะ love yourself first รักตัวเองให้มากๆ รักตัวเองก่อนนะคะ ในตอนนี้เนาะ พยายามที่จะแบบ หันกลับมานะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองอะไรที่มันที่มันมากเกินไปจนแบบเรารู้สึกว่ามัน มันไม่ไหวแล้ว นะคะ เราเหมือนกับ ปล่อยให้คนอื่นทำร้ายเรายังไม่พอ เรายังทำร้ายตัวเองอีกนะคะ โดยการปล่อยให้เขาทำร้ายเราอะไรตรงเนี้ยนะคะ มันอาจจะต้องเลือกตัวเองก่อน เมื่อเลือกตัวเองแล้วนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะ everything is gonna be okay เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย หันมานะคะ ให้คุณค่ากับตัวเองให้ได้ก่อนนั่นเอง ต่อไปโอเค นี่ก็คือนะคะ เรื่องราวทั้งหมดของชาวเมษเนาะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัว สมัครเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ สอนอ่านไพ่ทาโร่หรือแม้แต่ สมัครเป็นสมาชิกช่องของ Nillaya Tarot ได้นะคะ จากข้อมูลที่ได้ให้ไว้ด้านล่างนั่นเอง เอาล่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จโชคดีในทุกๆเรื่องราวนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ